ສະບາຍດີທຸກຄົນ วันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่ศูนย์การค้า Parkson เนาะ โดยวันนี้ก็มีงานก็คือเพิ่นได้จัดงาน Parkson สามคูณสาม basketball championship เนาะก็คือ จะเป็นการแข่งขันบาสเกตบอลก็คือ สามเป็นแบบว่าสาม สามต่อสามหั้นนะ
เครื่องดื่ม
สนามบาสเพิ่นจะเฮ็ดอยู่ทางด้านหน้าของห้าง Parkson นี่เนาะทุกคน
ดื่มสติง
แต่ว่าภายในงานนี้มันจะมีทางอาหารมีทางเสื้อผ้าเนาะเนาะจะมีร้านขายอาหารแล้วก็เสื้อผ้าอยู่ตามแคมทางหรือว่าทางข้างห้าง Parkson นี่ทางลุ่มพู้นเนาะ อันนี้จะเป็นสนามบาสของเพิ่นเนาะ ตอนนี้ก็เพิ่นก็กำลังสิเริ่มแข่ง แต่ว่าเราสิพาทุกคนเลาะไปทางด้านลุ่มก่อนสิพาทุกคนเลาะไปเบิ่งโซนที่เพิ่นขายอาหารแล้วก็ขายเสื้อผ้าก่อนเนาะ
ซอฟคอกสิเบิร์ดเนาะซอฟคอกสิเบิร์ดเนาะ ทาวเวอริงเนาะจับบานแลนเห็นไหมจับแลนแบบโบโต๊กนะ
คนหลายทุกคนงานนี้จะมีคนแห่กันเข้ามาหลายเนาะ
เอาดีๆเนาะเป็นผู้ชายแก้มโต้ง
งานเพิ่นก็ เริ่มมาประมาณสองมื้อแล้วเนาะเพิ่นจะปิดในมื้ออื่นก็คือมื้อวันที่สี่ถือว่าเป็นมื้อสุดท้ายมื้อนี้กันเป็นมื้อวันที่สามสำหรับมื้อที่เรากำลังถ่ายอยู่ตอนนี้เนาะ
บ้านของทีมใดเนาะ
ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงแล้วเรา
สีฟ้าเนาะ
ก็ให้จะเห็นว่าผู้คนพากันแห่มาหลายเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อ
บ้านทีมของหนุ่มๆเนาะ
พักผ่อนเป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะ หลายคนก็พากันแห่มาเล่นมาเลาะ กินอาหารมาเลาะซื้อเครื่องทางด้านหน้านี่จะเป็น
บุกเข้าไปหลายเทื่อหลายเดือนมันอยากหาเรื่องแล้ว
ร้านขายเครื่องเนาะ แต่เพิ่นก็จะมีโต๊ะแต่ว่าโต๊ะค่อนข้างเปื้อนเพราะว่าแบบว่าเพิ่นจะให้คนมานั่งนั่งแล้วก็ออกนั่งแล้วออกแต่ว่าคนอนามัยบ่ทันจั่งซี้นะ ทางด้านหน้าจะเป็นร้านขายเสื้อผ้าเนาะ <coughs>
บ่แม่นแล้วมันนอนอันนี้บ่
คอแหบมาหนึ่งทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้ <laughs> เอาไปกินตำมาก่อนที่จะมาถ่ายคลิปก็เลยว่าคอนี่ค่อนข้างแหบหน่อยหนึ่ง เพิ่นจะเฮ็ดแบบเป็นทางทางข้างสองข้างเพิ่นจะขายเครื่องแล้วมองใจกลางเพิ่นจะเฮ็ดเป็นโต๊ะยาวโต๊ะนั่งกินอาหารเนาะเป็นโต๊ะยาวไปเลย บริเวณนี้จะมีแต่ร้านขายเสื้อผ้าทั้งเบิดเลยทุกคน แต่โต๊ะบ่อนนั่งกินข้าวกินอาหารก็จะเพิ่นจะกางพู้นแหละตั้งแต่พี้จนฮอดพู้นฮอดบ่อนบริเวณที่เราเริ่มถ่ายเข้ามาเพราะว่ามันเป็นพื้นที่แคบเนาะเพราะฉะนั้นมันก็เลยว่าวางยาวให้เป็นแถวเดียวยาวไปเลยทุกคน มาฮอดนี้เราสิเห็นว่าเริ่มมีโซนขายน้ำแล้วเนาะขายอาหารแล้วทำอิฐนี่ก็สิเป็นโซนขายอาหารก่อน <laughs> ว่า <laughs> อ่ะผู้บ่าวนักอันเล่นบาสเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้เพิ่นได้แข่งบาสแล้วเพิ่นก็มาอั่นหลังจากแข่งแล้วเพิ่นก็มารอกินอาหารที่เราเห็นผู้บ่าวแล้วรอเมื่อกี้ <laughs> ເລີ່ມມາຈາກ ອ່າ ຕໍ່ມາຈາກນ້ຳກໍຈະເປັນຂອງຫວານທຸກຄົນ ກໍເລີ່ມມີຮ້ານປີ້ງ ຮ້ານນັ້ນແລ້ວເດ້ທຸກຄົນເນາະ ເລີ່ມມີແນວກິນ ແຕ່ຫຼັກໆອາຫານຢູ່ນີ້ກໍຄື ແຕ່ລະງານທີ່ຜ່ານມາແລ້ວເນາະ ກໍຄືຈະມີງານອາຫານຢູ່ບ່ອນໃດກໍຊິສ່ວນຫຼາຍຈະເປັນອາຫານກ່ຽວກັບໄວລຸ້ນ ອາຫານທະເລ ພວກຍຳ ພວກຕຳ ແລ້ວກໍປີ້ງຕ່າງໆເນາະ ເຫັນວ່າມີຄົນຫຼາຍເນາະ ແຕ່ວ່າໂຕະ ໂຕະຈະຄ່ອນຂ້າງຫ່າງເນາະ ເພາະວ່າພື້ນທີ່ມັນແຄບນະທຸກຄົນ ກໍແບບວ່າໂດນໆກໍຈະເພິ່ນຈະວາງໄວ້ຍານປະມານແມັດໜຶ່ງເນາະ ອັນນີ້ຈະເຫັນວ່າອາຫານເອົາຫຼາຍ ກໍຄືສ່ວນຫຼາຍຈະເປັນພວກແມງໄມ້ທຸກຄົນ ປີ້ງຈີ່ ທອດແມງໄມ້ ແລ້ວກໍຍຳຈີນເນາະ ບາງຮ້ານກໍກຳລັງທີ່ຈະເອົາເຄື່ອງມາລົງ ເພາະວ່າເພິ່ນເອົາມາຊ້າໄດ້ຈັ່ງຊີ້ນະ ຄວາມຈິງກໍຈະເລີ່ມຕອນຫ້າໂມງເນາະ ເວລາທີ່ເຮົາຖ່າຍນີ້ກໍຫົກໂມງແລ້ວ ບາງຮ້ານກໍກຳລັງມາລົງ ບາງຮ້ານຍັງບໍ່ທັນມາລົງກໍມີ ກໍເຮົາໄດ້ລໍມາແຕ່ພຸ້ນຫັ້ນແຫຼະເນາະ ທາງດ້ານໜ້າພຸ້ນຈະເປັນໜ້າເວທີຂອງເພິ່ນ ດ້ານໜ້າເວທີຂອງເພິ່ນກໍມັນຈະໃສ່ປ້າຍເລີຍວ່າ Parkson สามคูณสาม ອ່າ basketball championship ເນາະ ເພິ່ນຈະເຮັດແບບວ່າມື້ນີ້ຈະເປັນມື້ຊິງແຊ້ມຂອງເພິ່ນເນາະທຸກຄົນ ຈະວ່າ ອ່າ ເຮົາບໍ່ແນ່ໃຈເພິ່ນຊິຊິງແຊ້ມເวลาจักโมงเนาะ มันมีจัด เพราะว่าเมื่อกี้ยินเพิ่นว่าเพิ่นสิเร่งให้แล้วค่อนข้างไวหน่อยนึง เพราะว่ามันย้านฝนตกเนาะ ย้านอากาศบ่เป็นใจพุ่นนะ ส่วนหลายจะมีแต่ปิ้งนะทุกคน อันนี้เป็นอาหาร จะมีแต่หอยปิ้งลูกชิ้นเนาะ อันนี้มาหาขนมหวานเนาะ มาทุกคน อันนั้นจะเป็นหน้าเวที แต่ว่าเพิ่นเปิดเพลงดัง เฮาสิขอเลี้ยวกลับพาไปเบิ่งอยู่ฝั่งนั้นบัดนี้เนาะ มื้อนี้อยู่ห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เพิ่นก็มีงานคือกันเนาะทุกคน ห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เพิ่นก็มีงาน อ่า จะเป็นงานแฟชั่น จะมีทางอาหารแล้วก็เสื้อผ้าเนาะ ทางในงานเพิ่นก็สิมีการแข่งแรปกันเนาะ ว่าแข่งแรปแข่งเต้นเนาะเมื่อกี้เนาะ แข่งเต้น แล้วก็ทางด้านนอกแม่นจะมี อ่า การจัดเป็นเดินฟุตซอล เดินน้อยอะเนาะ เดี๋ยวให้เขาเจ้ามาแข่งขันกันอยู่ทางด้านหน้าของห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ ถ้าว่าเวลามันบ่ยาวเกินไป เราสิพาทุกคนย่างไปเบิ่งอยู่ทางด้านหน้าของเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ได้เนาะ แต่ว่าอันนี้เราก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นยังสิแข่งอยู่จนฮอดเวลาเราสิไปถ่ายบ่ เพราะว่า อ่า มันค่อนข้างค่ำแล้วเนาะ ตอนนี้ประมาณหกโมงปลายแล้ว เราจะเห็นว่าคนกำลังหลั่งมาหลายทุกคน คนมาเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าหากเริ่มได้นี่ งานหากเริ่มว่างห้าโมง ห้าโมงก็จะเริ่ม เริ่มมีคนมาแล้วเนาะ เพราะว่า ບາງຫ້ອງການທີ່ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ພັກວຽກ ເຂົາເຈົ້າກໍເລີກປະມານຫ້າໂມງ ສີ່ໂມງ ເຂົາເຈົ້າກໍມາແວ່ເລີຍຈັ່ງຊີ້ນະ ແຕ່ໂດຍສ່ວນໃຫຍ່ຫ້ອງການຈະສ່ວນຫຼາຍເຂົາເຈົ້າຈະພັກມື້ນີ້ ເພາະວ່າມື້ນີ້ເປັນວັນອາທິດເນາະ ເຫັນວ່າຄົນຫຼາຍໜ້ອຍໜຶ່ງ ເຫັນກຸ່ມໄວລຸ້ນວາງແຕກນະ ແຕ່ວ່ານີ້ຈະເປັນຮ້ານເຄື່ອງດື່ມທຸກຄົນ ເຄື່ອງດື່ມມີຫຼາຍຢ່າງຢູ່ເດ້ นี่จะเป็นຮ້ານຫອຍທອດ หอยทอดกระทะฮ้อน มีทั้งไข่นกกระทา ໂອ້ ມັນກຳລັງປີ້ງ ໄດ້ຂາຍດີບໍ່ <laughs> ກໍເລີຍເປັນປີ້ງปิ้นທຸກຄົນ ຂາຍດີຢູ່ ເພາະວ່າຄົນຫຼາຍເດ້ ກໍເບິ່ງແຕ່ໂຕທຸກຄົນ ອະນາໄມບໍ່ທັນ ເພາະໂຕຈະເຫັນວ່າເປື້ອນຫຼາຍໂຕ ແມ່ວ່າເຂົາເຈົ້າກິນແລ້ວເຂົາເຈົ້າກໍໜີ ແລ້ວຈະມີອີກ ອ່າ ຈະມີພວກພະນັກງານສະເພາະທີ່ເຂົາເຈົ້າມາອະນາໄມເນາະ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າຄົນຫຼາຍກໍອະນາໄມບໍ່ທັນເນາະ ມາຮອດໂຊນ ໂຊນນີ້ເລີ່ມທີ່ສຸດໂຊນອາຫານ ຈະເປັນໂຊນຂາຍເສື້ອຜ້າ ຈະເຫັນວ່າຄົນເລີ່ມບາງແລ້ວເດ້ທຸກຄົນ ຂາຍເສື້ອຜ້າອັນນີ້ ມາທາງນີ້ຈະເປັນຂາຍເສື້ອຜ້າ ຈະຄົນຈະບາງ ແຕ່ວ່າຈະມີ ອ່າ ໂຕະອາຫານທີ່ເພິ່ນໄດ້ມາວາງຂາຍຢູ່ບ່ອນໃຈກາງຂອງເດີ່ນຂາຍເຄື່ອງນີ້ເນາະ ເພາະວ່າມັນເປັນພື້ນທີ່ແຄບເນາະ ມັນບໍ່ມີບ່ອນວາງຕັ້ງ ມັນກໍເລີຍເຮັດຂະຫຍາຍມາວາງຢູ່ໝ່ອງທີ່ເປັນບ່ອນເພິ່ນຂາຍເຄື່ອງນີ້ ຂາຍເຄື່ອງຫຼືວ່າຂາຍເສື້ອຜ້າເນາະ ອັນນີ້ຈະເປັນຂາຍເຄື່ອງປະດັບປະດາຂອງຜູ້ຍິງ ຈະມີທັງຕ່າງຫູ ແລ້ວກໍສາຍຄໍ ສາຍມັດຜົມເນາະ ໂອເຄທຸກຄົນ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງບ່ອນທີ່ເພິ່ນແຂ່ງບາສກັນຕອນນີ້ ວ່າເພິ່ນຮອດໃສແລ້ວເນາະ ຈະພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງເພິ່ນແຂ່ງໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຫຼັງຈາກນັ້ນຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງ ຂ້າມໄປເບິ່ງທາງດ້ານຫ້າງວຽງຈັນເຊັນເຕີ ວ່າເພິ່ນໄປຮອດໃສແລ້ວ ເພິ່ນປິດແລ້ວບໍ່ຫຼືຍັງເນາະ ນີ້ໆໆວຽງຈັນເຊັນເຕີກໍຢູ່ຝັ່ງນີ້
เมื่อกี้นี่ไม่ได้ผู้เดียวบ่ได้ยินเนาะอีหล่าจับจุดจุดจุดเพิ่นว่าเอ้ยเบียดเอ้ยเบียด
อ๋อทุกคน
เรียกเลยลูกนี่
ตอนนี้ก็จะแข่งผู้หญิงแล้วเนาะ ผู้ชายน่าจะชิงแชมป์ไปแล้ว แต่ว่า <laughs> ตอนนี้เห็นแต่ก็จะแข่งเหลือแต่ผู้หญิง
ข่อยบ่มีแห้งสิเบ้าเลยเอาไปอีกแล้วเนาะสองศูนย์แล้วเนาะ
มาทุกคน เดี๋ยวแต่ผู้หญิงเนาะ ว่างว่างเข้ามาว่างแรงเมื่อกี้ประมาณ ประมาณห้าโมงมัน ก็จะกำลังแข่งผู้ชายน่าจะชิงแชมป์ไปแล้ว ก็จะแข่งสาม สามต่อสามคนก็คือ ทีมละสามเนาะ
ເວລານອກເນາະ ມາດາມ ມາດາມຂໍເວລານອກ
เฮ้ยคนนี้เอาไปเบิ่งทางด้าน ห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนาะคือผู้เดียวเห็นบนไตไฟมันจะเป็น เดินอันที่เพิ่นกำลังแข่งอยู่เนาะอยู่ทางด้าน ห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ มันจะเห็นว่าทางด้าน หน้าทางเข้านี่เห็นเพิ่นเอา เป็นเหล็กมากั้น อาจจะกั้นบ่ให้รถใหญ่เข้าทางด้านนี้เนาะ กั้นบ่ให้รถเข้าทางด้านนี้ประมาณนี้แหละเพราะว่า อ่า ส่วนใหญ่มันมักมีรถเข้ามาทางด้านนี้นะความจริงด้านนี้มันจะเป็นด้านทางออกเนาะ งั้นถ้ามันมีสองงานทุกคนมื้อนี้คนก็เลยหลายเนาะ ก็จะมารออยู่ห้างอ่าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์หลังจากนั้นก็จะก็ มาต่อที่อ่าห้าง Parkson เลยเพราะว่า อยู่ห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์มันก็จะเริ่มแต่สวยนะ เวียงจันทน์เซ็นเตอร์มันจะปิดในวันที่ห้าทุกคนงานเพิ่น โอ้แต่ว่าก็จะเปิดเพลง <laughs> คันว่าเสียงมันหักติดลิขสิทธิ์แม่นเราจะ ตัดเสียงออกเลยเด้อทุกคน โอ้ตอนนี้บ่มีการแข่งแล้ว น่าจะเป็นช่วงพัก ผ่อน อาจิพาทุกคนย่างเอาไว้ไปทาง ด้านในที่เพิ่นมีการแข่งเต้นกันเพราะอยู่นี่บริเวณนี้แม่นเพิ่น เปิดเพลงดังหลาย ตอนนี้ก็จะกำลังรวม น่าจะเป็นกำลังสีเกียมแข่งเนาะ แต่ว่าจังไหนก็อยากเฮาสิเข้าไปทางในก่อนเพราะเพิ่นเปิดเพลงดังหลาย ป้ายนางงามมาเฮ็ดงามอยู่ทุกคน ยังคอแห้งบ่แล้ว <laughs> ไปกินตามเลยกันน่าจะเป็นแป้งหนัวหลายเลยจังได๋ นี่ เด้ๆๆเห็นบ่ มันจะแข่งนั่นก็เต้นฮิปฮอปกันนะ เห็นคนว่าเห็นว่ามีคนเริ่มมานั่งละ อันหน้าก็มีคนเริ่มมานั่งละ โอ้น่าจะวันปิดทุกคน นี่นี่ เขาบ่แน่ใจว่าเสียง เสียงมันสิติดลิขสิทธิ์บ่ถ้าว่าติดลิขสิทธิ์เขาอาจจะ ให้เบิ่งสภาพภาพแล้วจะเอาเสียงเพลงประกอบใส่เด้อ ไปจะจะมีห้างขายเครื่องอยู่ทางด้านหน้านะทุกคน เอามาเมื่อกี้คนละแต่ว่าตอนนี้มัน คนบางแล้วเนาะ มันหกโมงปลายแล้ว คนก็กลับบ้านหลายแล้ว
Okay. All right, all right. Judges, judges in three, two, one. Small flag, four points. Next.
มาอยู่บนที่เพิ่นแข่งอ่า
โปรดิวเซอร์ว่าสิเปลี่ยนตัวก็เปลี่ยนเนาะทำประตูคืนใส่ตะแกรงไปเลย
ฟุตซอลกันแล้วเนาะ
ย้อนคืนหลังมาไหม ยิงเอ้า ได้ประตูมาง่ายเสียประตูมาง่ายเช่นเดียวกัน สกอร์ไปที่หกประตูต่อสี่ หกเจ็ด ລະວັງຟາວນະ ລະວັງຟາວ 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 ຮຶບ ຈອນນີ້ ຈອນນີ້ພະຍາຍາມຈະໜີ ຍົກໜີ ຟາວ ຈອນນີ້ໄປດັນໃສ່ຄູ່ຕໍ່ສູ້ ເຫຼືອເວລານາທີເຄິ່ງກ່ອນຕໍ່ເວລາ ສຳລັບກິດຈະກຳຂອງພວກເຮົາ ນອກຈາກມີການແຂ່ງຂັນບານເຕະແລ້ວ ພວກເຮົາຈະມີການເດາະບານໂຊ ການເຕັ້ນ ຕໍ່ອີກຈັກໜ່ອຍ ພວກເຮົາຈະໄດ້ຕິດຕາມຊົມນຳກັນ ຍິງ ຍິງອີກບໍ່ໄດ້ ຍິງແທ້ບາດນີ້ນະ ສະກໍໄລ່ໄປເປັນທີ່ເຈັດປະຕູຕໍ່ສີ່
ເອົາທຸກຄົນ ອັນນີ້ກໍເປັນການແຂ່ງຂັນກິລາບານເຕະ ເປັນແບບໂກນນ້ອຍໃຫ້ນະ <laughs> ອ່າຕອນນີ້ເຮົາອອກມາທາງດ້ານນອກແລ້ວກໍຊິພາທຸກຄົນເບິ່ງປະມານນີ້ ເພາະວ່າວັນນີ້ເຮົາກໍມີເວລານ້ອຍ ກໍເລີຍພາທຸກຄົນມາເລາະເບິ່ງຄ່ອນຂ້າງແບບວ່າເລາະເອົາໄວ້ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ສຸດທ້າຍນີ້ເຮົາກໍຊິຂໍຢຸດຄລິບສ່ຳນີ້ເນາະ ຖ້າວ່າເພິ່ງມາຈົນຮອດຈຸດນີ້ກໍຝາກກົດໄລກົດ Subscribe ຊ່ອງ ເຮົາເພື່ອ ເປັນກຳລັງ ໃຈໃຫ້ ເຮົາໄດ້ ເຮັດຄລິບ ຕໍ່ໄປ ນະທຸກຄົນ
ຫຼາຍຄົນ ອາດ ຈະບໍ່ເຄີຍ ເຫັນ ມາ ເຕະ ສາມ ຄົນນີ້ເປັນ ຈັ່ງໃດ ພວກເຂົາຈັບ ໃຫ້ ທາງ ໂດຍສະເພາະ ທີ່
ອ່ານີ້ ແມ່ນ ເຮົາຢືນຢູ່ ຕໍ່ໜ້າທາງ ເຂົ້າ ຂອງ ຫ້າງ
ຫ້າ ງເຊັນ ເຕີ
เวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนาะทางเบื้องนั้น
สำหรับ ລາງວັນ ມາ
ที่เราเห็นก็สิเป็นห้าง Parkson
อันที่สองอันที่สาม จบด้วยหมายเลขเก้าเราสกอร์ไปที่แปดประตูต่อสี่
ส่วนทางถนนที่เห็นรถแล่นอยู่ตอนนี้จะเป็นถนนคูเวียงเด้อทุกคนเด้อเนาะ
โอกาสเข้ารอบของทีมโดเซอร์จุดไฟจะทำได้ใส่แล้วตอนนี้
เอ๊ ขอปิดคลิปตอนนี้เนาะทุกคนไปแล้ว